สวัสดีครับเพื่อนๆครับเมื่อวานทำคลิปไปแล้วพอดี ด้านกำแพงที่ที่ผมที่วัดจะทำนะครับก็อยู่ด้านตะวันออกนะครับพอดี ด้านท้ายคลิปเห็นกำแพงนิดหน่อยก็เลยมาทำเพิ่มให้เพื่อนๆชมครับ อยู่ที่วัดเขมาทานครับบ้านโคกโต่งตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ครับเราทำกำแพง จากด้านนี้ครับด้านตะวันออกของวัดครับ จะยาวไปด้านหลังจนสุดมุมเขตแดนด้านนู้นครับผม ตามกำลังงบที่มีครับท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญนะครับ หมายเลขบัญชีของวัดนะครับเป็นธนาคารออมสินครับผม นี่ครับเพื่อนๆจดไว้ก็ได้ครับไม่ทราบมองเห็นไหมครับนี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สาม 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 ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง สี่ครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่